สวัสดีสมาชิกอินดีมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีในช่วง Social Distancing แบบนี้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็คิดถึงสมาชิกทุกคนนะฮะ วันนี้ฮะ วันที่อินดีมครบรอบ สอง ปีนิดๆแล้วนะฮะ ก็อยากจะขอบคุณสมาชิกทุกคนฮะ และอยากจะมีเรื่องราวมาบอกครับ ผมอยากจะเชิญชวนสมาชิกทุกๆคนมาเป็น star ของอินดีมกันนะครับ การเป็น star ของอินดีมเนี่ยเปรียบเสมือนการเป็นหุ้นส่วนของอินดีมเลยนะฮะ เพราะเราจะแบ่งรายได้ฮะจากรายได้ของอินดีมทั่วโลกให้กับ star ทุกคนฮะ ที่ผมกล้าพูดแบบนี้และกล้าที่จะแบ่งแบบนี้ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังคงไม่แน่ใจเท่ากับวันนี้ฮะ วันที่อินดีมครบรอบ สอง ปี และยอดขายเติบโตขึ้นในทุกๆเดือนฮะ เราก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆคนฮะ แม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร แต่อินดีมโตสวนกระแสของโควิดฮะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าโอกาสทุกคนสามารถทำได้ อยากเชิญชวนทุกคนมาเป็น star ของอินดีมนะฮะ และครบรอบ สอง ปีกว่าๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนฮะ ที่ทำให้อินดีมมีวันนี้ได้ และเติบโตไปได้ด้วยกัน อย่าลืมนะฮะ เราไม่ได้เป็นแค่คนรู้จักกันอย่างเดียว แต่เราจะเป็น star ของกันและกันครับ